วิถีชีวิตของคุณครูแมวเหมียวนะคะ จากท่าอากาศยานสกลนครนะคะ โอ้หลายปีเด้อค่ะ ไม่ได้ขึ้นเครื่องเดินทางไปกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นน่าจะในรอบ 3-4 ปีเลยนะคะ ที่ไม่ได้ไปกรุงเทพนะคะ ก็มีอาการแพ้กรุงเทพตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องนะคะ เนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงไม่สบายนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะคะ ก็จะถึงกรุงเทพประมาณ 10 นาฬิกานะคะ ก็ ไปกับมุกวรพงศ์ค่ะคราวนี้นะคะ ตอนแรกไปคนละ flight เลยนะคะไปคนละ flight <laughs> เนื่องจากว่านกแอร์เปลี่ยน ไม่มาวันนี้นะคะ มุกวรพงศ์ก็เลยได้ไปด้วยนะคะ เราจะไปกรุงเทพด้วยกัน แต่เราไปคนละสายการบินนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> นกแอร์ยุบมุกวรพงศ์ก็เลยได้ไปด้วยกันนะคะ <laughs> เป็นการจองตั๋วที่ ตลกมากๆสำหรับครูแมวเหมียวกับมุกวรพงศ์นะคะ จะไปกรุงเทพเหมือนกันแต่ไปคนละ flight นะคะ มีการยก เลิก flight ก็เลยได้ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันที่กรุงเทพนะคะ มุกวรพงศ์บ๊ายบายบ๊ายบาย